วิธีถอดปั๊มติ๊กนะครับแอคคอร์ด ตัวเก่าๆคึกไม่รู้ว่าปีไหนนะครับรถตัวนี้ ปั๊มติ๊กของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างใน เนี่ยปั๊มติ๊กเป็นแบบนี้นะ ปั๊มติ๊กจะอยู่ข้างใน อยู่หลังเบาะอยู่หลังเบาะหลังนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็น ลูกลอย ระดับน้ำมัน ปั๊มติ๊กจะอยู่ตรงนี้อันนี้คือเราขี้เกียจยกถังเราก็ ใช้หินเจียครับลูกหมูปาด ตัวถังออกเลย นี่ปาดออกแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ปี้ จากในแอปแดงมาครับอันนี้กะเอานะครับ วิศวกรรมกะ จบหลักสูตรปริญญาเอกนะครับวิศวกรรมกะมาก็กะแม่นพอสมควร ไม่ว่ากันนะครับ มันมีอยู่108 109วิธี นะครับอันนี้เป็นวิธี110น้ำมันก็สภาพดี อันนี้น่าจะปั๊มติ๊กช็อตนะครับเพราะว่า เนี่ยฟิวมันไหม้เขาต่อสายคอมมามั่วซั่วไม่มั่วครับแต่ก็มั่วพอสมควรเห็นไหม สายไฟที่เราโยงยางอยู่ข้างล่างข้างหน้าข้างใต้ นะใต้ตรงที่เป็นคันเร่งนะครับ คือเมื่อเช้าแบบว่าเปิดสวิตช์เกียร์ค้างไว้แล้ว ควันขึ้น ฟิวตรงนั้นไหม้ครับฟิวไม่ขาดไหม้เลยครับ ดีที่สายไฟมันจะไม่ไหม้เพราะว่าผมเห็นควันก่อน ก็เลยปิดสวิตช์กุญแจท่าน ก็หาวิธียกปั๊มออกมาตั้งนานนะครับ ตอนแรกไม่รู้ว่าปั๊มอยู่ไหน นี่ปั๊มก็อยู่ตรงนี้ขี้เกียจยกถังครับถังยกยากมาก เพราะว่ามันติดหลายอย่าง ต้องรื้อเยอะก็เลยทำวิธีนี้เลย รถก็เก่าแล้ว เห็นนะ ใครที่ใช้รถนี้อยู่ก็ถ้าเกิดมีโอกาสถอดปั๊มติ๊กก็ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะนี่ คันนี้ลากมาครับ ดูสภาพหนูเข้า หนูขึ้นมาบนรถนะครับ ผมลงคลิปหนึ่งไว้แล้วครับที่เปิดประตูเข้ามาแล้วมีขี้หนูเต็ม เห็นไหมขี้หนูข้างบน มีชุดเครื่องเสียงด้วย นะเยอะมาก คันนี้เน้นจอดครับ ดู เยอะพอสมควร แล้วก็เหม็นด้วยทำงานลำบากยาก นี่ดูสภาพ ดูเบาะโยกมากองไว้นี่เลย ข้างหลังเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับ นี่ ก็เอาปั๊มติ๊กออกมาเช็คดูครับถ้าเกิดไม่นั้นก็เปลี่ยนใหม่